ผมได้รับข้อมูลมานะครับจริงเท็จไม่รู้ นะครับแต่ ผมก็จำเป็นต้องสงวนแหล่งข่าว ว่าตอนนี้นะบุคลากรทางการแพทย์ที่สมุทรสาครลำบากมาก เหนื่อยมาก แล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิดด้วย ผมอยากจะฟังคุณจะจัดการกับโควิดยังไง นะคุณทวีสินครับ ผมเบื่อขี้หน้าคุณแล้ว คุณพูดทุกวันผมเบื่อแล้วครับ วันนี้ผมห่วงพี่ๆน้องๆผมที่สมุทรสาครมาเป็นยังไงบ้าง มีคนส่งข้อความให้ผมนะว่าเป็น ข้อมูลให้นำมาจากสมุทรสาครนะครับนะว่าตอนนี้นะ มีบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ติดเชื้อหลายคนนะครับ จากการลงพื้นที่ นะครับแต่ไม่มีข่าว นะครับ วันนี้นะมีคนส่งข้อมูลมาแล้วก็ใน การทำงานของเจ้าหน้าที่เหนื่อยมาก นะครับแต่ก็ไม่ให้พูดไม่ให้บ่นนะครับ เราจึงไม่เคยเห็นใช่ไหม นะเราไม่จึงไม่เห็น ว่าวันนี้มีบุคลากรทางการแพทย์ ที่กำลังทำงานอยู่ที่สมุทรสาครมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไรบ้างนะครับ ก็ เราคิดว่า บุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหมครับ คงมีความเป็นอยู่สุขสบายใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ถูกสั่งห้าม นะครับสุขห้ามห้ามพูดห้ามให้ข้อมูล นะครับวันนี้นะ ผมได้รับข้อมูลมานะครับจริงเท็จไม่รู้ นะครับแต่ ผมก็จำเป็นต้องสงวนแหล่งข่าว ว่าตอนนี้นะบุคลากรทางการแพทย์ที่สมุทรสาครลำบากมาก เหนื่อยมาก แล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิดด้วย นะครับติดหลายรายเลยนะครับ แล้วก็นะครับอย่างโรงพยาบาลหลายๆแห่งนะครับ ต้องรับ เคสผู้ป่วยไปดูแลเนี่ย มันเกินกำลัง นะครับของเจ้าหน้าที่นะครับตอนนี้ นะครับแต่ไม่ทำก็ไม่ได้ เหนื่อยก็ต้องทนบ่นก็ไม่ได้ นะ นั้นพวกเราช่วยเรียกร้องนะครับ วันนี้เราอย่าเพิ่งไปสนใจพม่าอย่างเดียวนะครับเราอย่าลืมนะครับว่าในบ้านเราตอนนี้เราก็มีปัญหาโควิดอยู่ นะครับวันนี้ขับรถไปก็ได้ยินแถลงข่าวว่าติดเชื้อเท่าไหร่นะครับ เจ็ดแปดร้อยใช่ไหม คิดดูครับตรวจไปก็เจอเรื่อยตรวจไปก็เจอยิ่งตรวจก็เจอเจอเจอนะแสดงว่ามันยังมีเยอะมาก ทำไมไม่ ใช้วิธีการ ใช้อู่ฮั่นโมเดลเลยนะครับ ระดมกำลังคนแล้วบึ้มเดียวหมดเลยตะลุมบอลเลยจบ นะถ้าทยอยตรวจไปเรื่อยนะไอ้คนที่ยังไม่ติดก็จะทยอยติดไปเรื่อยมันก็เหมือนกับ นะ งูกินหางไปเรื่อยนะครับนะ เออ วันนี้ผมเห็นใจบุคลากรว่า มีผู้ป่วยเป็นหมื่นน่ะ แล้วบุคลากรทางการแพทย์ในสมุทรสาครมีพอหรือเปล่า ที่จะรับมือผู้ป่วยเป็นหมื่นน่ะ เออ ผมนึงเรียกร้องให้รัฐบาลนะครับ เอาความจริงมาเปิดเผย ผมไม่อยากฟังแล้วว่าวันนี้มีคนติดกี่คนกี่คน วันนี้ผมไม่อยากฟังหมอทวีสินมานั่งพูดครับวันนี้นะจากการตรวจเชิงรุก มีพบผู้ติดกี่ราย หายแล้วกี่ราย นะครับจังหวัดไหนสูงสุดอะไรผมผมไม่อยากฟังข้อมูลพวกนี้มันเฮงซวย นะ เออ ผมอยากจะฟังคุณจะจัดการกับโควิดยังไง นะคุณทวีสินครับ ผมเบื่อขี้หน้าคุณแล้ว คุณพูดทุกวันผมเบื่อแล้วครับ วันนี้ผมห่วงพี่ๆน้องๆผมที่สมุทรสาครมาเป็นยังไงบ้าง เออ คุณจะจัดการกับปัญหาสมุทรสาครให้จบภายในวันไหน หรือคุณจะซื้อเวลาแบบนี้ต่อไป ผมเหม็นขี้ฟันคุณเต็มทีแล้วคุณทวีสิน พูดมาเลยว่าคุณจะจัดการยังไงกับสมุทรสาครจะจบเมื่อไหร่ เออ นะ วันนี้ผมไปงานศพแค่ใส่แมสทั้งวันเนี่ย ผมยังเวียนหัวเลยครับยังแบบ หายใจเราเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วนะครับนะ เรารู้สึกมันหายใจไม่เต็มปอด นะมันไม่เหมือนกันอยู่บ้านเปิด จมูกโล่งใช่ไหมครับ เออ วันนี้นะพวกเราช่วยกันเรียกร้องนะวันนี้ อยากเห็นฝีมือรัฐบาลครับ ว่าจะจัดการไงกับปัญหาโควิดที่สมุทรสาคร คุณตรวจทุกวันก็เจอทุกวันเนี่ยมันหมายความอะไรคุณจะต้องตรวจอีกกี่วันถึงจะครบถึงจะหมด อนุทิน ตอบ ประยุทธ์ตอบด้วย ขอเป็นปากเป็นเสียงแทนกับพี่น้องบุคลากรทางการแพทย์ ที่สมุทรสาครแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่กำลังต่อสู้อยู่กับโควิดตามลำพังนะครับโดยที่ส่วนกลาง ไม่ได้เข้าไปสนับสนุนนะครับมีแต่สั่ง แล้วก็เอาหน้า ใช่ไหม จะมีประโยชน์อะไรที่คุณมานั่งรายงานพร่ำพรรณนาว่าติดวันนี้กี่คนติดวันนี้คนอ่ะ ผมอยากจะรู้คุณจะจบปัญหาได้เมื่อไหร่ดีกว่า ใช่ไหมคุณเอามาด้วยวันนี้มีคนแจ้งว่ามีบุคลากรทางการแพทย์มีติดเชื้อด้วย จากการลงไปทำหน้าที่ ลงไปเชิงรุกแล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์ติดใช่หรือเปล่า ขอให้คุณตอบนะครับคุณทวีสิน อย่าโกหกประชาชน เราเบื่อแล้วนะครับ ที่คุณเราฟังคุณพร่ำมานานแล้ว เป็นปีแล้ว ผมไม่อยากฟังไอ้เรื่องนี้แล้ว มันไม่มีประโยชน์เลยที่มานั่งวันนี้มีคนติดกี่คน นะครับ เปลืองไฟเปลืองเวลา เออผมอยากเลยว่าคุณจะทำยังไง นะครับหรือจะปล่อยเป็นแบบนี้แล้วผมไม่เชื่อแล้วก็วันนี้บุคลากรทางการแพทย์จะไหวอ่ะ กับผู้ป่วยเป็นหมื่นคนอ่ะ เออ คุณว่าผู้ป่วยหมื่นคนยังใช้บุคลากรทางการแพทย์กี่คนในการเข้าไปดูแล เออเนี่ยคุณวิโรจน์มาแล้วหนุนภักดีด้วยนะนามสกุลโอ้โหนามสกุลดังครับใช่ไหม ผมอยู่สมุทรสาครจิตตรงแย่แล้วลูกก็ทำงานโรงพยาบาลครับ งั้นพวกเรานะครับช่วยกันนะครับเรียกร้องเนี่ย รัฐบาลไม่เคยสนใจสมุทรสาครเลย เออ วันนี้คุณเห็นว่ามีจะบอกว่าติดวันนี้สมุทรสาครยังติดสูงสุดอยู่เช่นเคยมีประโยชน์อะไรคำพูดนี้ วันนี้จากการลงไปตรวจเชิงรุก นะครับตรวจกี่ราย เจอกี่ราย ไม่เจอกี่ราย เออแล้วคนที่เจอแล้วเนี่ยตอนนี้ทำยังไง พื้นที่พอเพียงไหม โรงพยาบาลสนามเหลือกี่ที่ เออผมอยากฟังแบบนี้ ผมฟังแล้วก็ ไม่มีอะไรเลยน้ำท่วมทุ่งบอกพุ่งหลงเหลงก็พูดแต่เรื่องซ้ำๆจำนวนคนติดอย่างนี้ขอให้พวกเราระวังกาดอย่าตกถุย